วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
มาเรื่องวัตถุมงคลประจำวันนี้เห็นไหมวันนี้พูดเรื่องฮวงจุ้ยซะเต็มที่เลย
ครับ
<laughs>
เรื่องวัตถุมงคลประจำวันนี้นี่ อันนี้เป็นอีกสายวิชาหนึ่ง ซึ่งน่าสนใจ อ่าก๊อฟนี่ชะโงกมองเลยอะไรนะ ที่น่าสนใจก็คือ วิชาสายมอญ
โอ้โหสายมอญสุดยอดอาจารย์
ของคนนี้ อ่าก็คือของปู่วรก้อนใบ
ปูวอน
โอ้โห
ไอ้ก๊อฟที่บอกสุดยอดเพราะอะไรเพราะแต่ก่อนที่ก๊อฟใช้เนียวาของอาจารย์นะ อ่า
เนี่ยว่าเออพ่อชำนาญ
ชำนาญ อ่าใช่ไหมวิชามอญของอาจารย์ชำนาญวิชาตะกรุดเนียฮาวา
ใช่ ใช่
อ่าของของวิชาสายมอญ
ค่ะ
เรื่องเสน่ห์สุดยอดใช่ไหม
ครับ
นั่นก็มอญเหมือนกัน
วิชามอญแต่
มอญนี่แบ่งเป็นสายสายสายไหมหรือว่า
มอญก็คือสายมอญมอญก็คือชนชาติ
ก็คือมอญเลยใช่ไหม
แต่มอญก็คือไม่ใช่พม่าใช่ไหมมอญคือมอญใช่ไหมอาจารย์
ชนชาติมอญ มอญก็คือมอญเลย
อืม
บางคนเขาบอกมอญคือพม่า
อ่า ปัจจุบันนี้มอญอยู่ในพม่า
ไม่ใช่
แต่จริงคือมอญคือมอญ
อืม
มอญก็คือมอญเลย
พม่าคือพม่า
พม่าก็คือพม่า
อ่ามอญก็คือพวกมอละแหม่งมอละเมิงพวกนี้เขาเรียกมอญ
อืม ก็มีวิชาของมอญเขาเองอะอาจารย์
เขาเป็นชนชาติเขาเลยชนชาติมอญ
ชนชาติมอญแต่ก็มีวิชาอาคมของเขาเองไงอาจารย์อ๋อ
ใช่ แล้วก็วิชาแม้กระทั่งตัวหนังสือ เขาก็มีตัวหนังสือหรือลายสือเป็นของเขาเอง
อ๋อมีตัวหนังสือของ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีชนชาติเขาที่แน่นอน
อ๋อเขามีหนังสือของเขาเองด้วย
ใช่เขามีตัวหนังสือของเขาเองก็เป็นตัวหนังสือมอญ
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่าแม้กระทั่งภาษาคำพูดวัฒนธรรมเขาก็มีเป็นของเขาเอง วิชาโบราณแบ่งกันเป็นสี่สายเขมรรับอิทธิพลจากขอม
ของ
เห็นไหมหนังสือขอมที่เราใช้ก็คือรับอิทธิพลจากเขมร
ค่ะ
ขอมอ่า หนังสือไทยใหญ่
อืม
ก็คือชื่อก็บอกอยู่แล้ว
ไทยใหญ่
ไทยใหญ่
รับอิทธิพลมาจากไทยใหญ่ หนังสือมอญเห็นไหม
อืมก็คือมอญ
ก็คือหนังสือของมอญโดยตรง หนังสือไทยก็คือของพ่อขุนรามคำแหง
ครับ
มันมียุคและสมัยของมันหนังสือมอญเนี่ยก็คือชนชาติมอญ
อืม
วิชาของชนชาติมอญที่ขึ้นชื่อลือชาเลยก็คือเสน่ห์
เสน่ห์เลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่เกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยม ถ้าเราพูดถึงวิชามอญเกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์ในบ้านเราทุกคนจะต้องนึกถึงคนนี้ก่อน
ปูวอน
ปู่วรก้อนใบ
ปูวอน ก้อนใบ
ใช่
ซึ่งปู่วรเนี่ยเป็นชนชาวมอญ ซึ่งเป็นเจ้าอ่าเป็นต้นตำราที่สามารถสืบค้นวิชาของวิชามอญเกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์มอญได้ ตัวปู่วรเนี่ยเนี่ยมีลูกศิษย์ไปหลายสายแต่ปัจจุบันที่มีชื่อก็คืออาจารย์ประคองหุ่นเจริญ
อ๋ออาจารย์ประคอง
อ่าก็คือสายอาจารย์ประคองหุ่นเจริญ ตัวอาจารย์ประคองเองเนี่ยทำวิชาสายมอญขึ้นชื่อลือชามากอ่าก็คือ
ตะกรุดปราบเมีย
ไม่ธรรมดาแหละ ถึงขั้นไม่ธรรมดาวิชามอญเนี่ย เป็นวิชาที่ว่าด้วยเรื่องทุกอย่าง ตัวเราเองก็มีอาจารย์เป็นมอญหลายคนนะแต่มอญเขาจะนับถือผีผีหม้อ
อืม อืม
ผีนก อ่าก็คือผีทั้งนั้นอะอะไรก็ผีหมดอะของชุมชนชาวมอญ
ครับ ครับ
มอญจะไม่เลี้ยงตุ๊กตา จะไม่เล่นตุ๊กตาในบ้าน
ไม่ได้ตุ๊กตาในบ้าน
ไม่มีนะ
อืม
ในไม่มีตุ๊กตาในบ้านนะถ้ามอญอ่ะ
เพราะอะไรอาจารย์
อ่าเพราะว่า เขาเปรียบเสมือนว่ามันเป็นสื่อแห่งการนำวิญญาณ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าลูกหลานตายอะไรเงี้ยก็จะไปสิงสู่อยู่ในตุ๊กตา
มันจะมาสื่อลงตุ๊กตา
อืม
อืม
พวกมอญเขาจะไม่เล่นตุ๊กตาในบ้าน
ครับ
อ่ารวมถึงหลายๆอย่างเขาจะเป็นกฎต้องห้ามของมอญ อ่านั่นแหละเป็นกฎต้องห้ามอะไรพญานาค
เข้าใจ <laughs>
อ่าเข้าใจอย่างเดียวใช่ไหมรู้อย่างเดียวแต่ไม่ไม่รู้อะไรนะพญานาครู้
เข้าใจ
<laughs>
เรื่อง รับรู้คราวนี้ ในวิชามอญเนี่ยเราเห็นเป็นการดีสำหรับสมาชิกมันตะ เราบอกแล้วว่ามันตระสยามคือทุกอย่าง สรรพวิชาทุกอย่างแห่งสยาม
อืม
เราจะให้ทุกคนมีความเข้าใจในวิชาทุกแขนงของสยามประเทศ รวมถึงวิชามอญนี้ด้วย เราได้ ไปขอ ให้อาจารย์ประคองเนี่ยสร้าง ตะกรุดมอญก็คืออันนี้มา เนี่ย ตะกรุดมอญนี่ ขึ้นมาเพื่อสมาชิกรายการมันตะโดยตรงเลยนะ ชุดเนี้ย
แปลว่าไม่มีที่อื่นเหรออาจารย์
ไม่มี ให้ทำขึ้นมาเพื่อสมาชิกรายการมันตะโดยตรงนะ
ที่นี่ที่เดียวด้วย
ที่นี่ที่เดียวโดยเนื้อเนี่ยเป็นทองสตาโลหะของเรา
อืม
เห็นไหมสีมันจะไม่เหมือนชาวบ้านกันนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าก็คือเป็นเนื้อทองสตาโลหะตามตำราเรา
หนักไหมเอ่ย
ก็นิดๆนะ
นิดนิด
ก็มันมันก็คล้ายๆทองเหลืองอ่ะนิดๆอันนี้เรียกว่าตะกรุดเสน่ห์มอญหรือชื่อเต็มๆที่ทุกคนชอบเรียกคือมอญปราบเมีย
ค่ะ อ
ตะกรุดปราบเมีย
ืมนี่ไงพี่ก๊อฟยิ้มเลยไง
อืมเนี่ย ไม่ใช่เท่าแต่เมียนะผู้หญิงพกก็ปราบผัว
อืม
คือสุดยอดแห่งเสน่ห์และปราบของมอญ เขาจะปกติเนี่ยเขาจะเขียนเป็นตะกรุดเล็กๆแล้วฝังไว้ที่ใต้สะดือ อ่าโอ้ยก้าวก็พกเหรอ
ไอ
โอ้โหแปลจากไหนอ่ะ
้ ต้องโชว์หน่อยแล้วล่ะ
เข้ามา
เช่ามา แต่ไม่ใช่เนื้อทองสตาร์โลหะนะ
ไม่ใช่
ใช
อ่า
่
เห็นป่ะ
เนื้อตะกั่วธรรมดา
อันนั้นเนื้อธรรมดาหรอโรงงานทำนี่เนื้อทองสตาร์โลหะ อาจารย์ประคองเนี่ยนั่งเขียนยันแล้วโถนั่งเขียนนั่งเขียนยันแล้วให้เอาไปหลอม เยอะมาก รุ่นนี้นี่กลายเป็นที่ต้องตาต้องใจของพวกลูกศิษย์สายบ้านอาจารย์ประคอง
สุดยอดเลยอาจารย์
แต่ไม่มีใครมีนะ
สุดยอดเนื้อเนี่ย
เพราะอันนี้ทำมาเพื่อรายการมันตะเราบอกว่าเราจะมาเผยแพร่ในรายการ
จริงๆแล้วขออาจารย์ประคองไม่มีเนื้อสตาโลหะอยู่แล้วยังไงก็ไม่มีไม่มี
ไม่มี ไม่เคยมีทำมีเนื้อเนี่ยทำขึ้นมาโดยเฉพาะ
ใช่ ใช่ถูกต้อง
รวมถึงยันและรูปแบบด้วยนะ
ไม่มีแบบนี้อยู่แล้วใช่อาจารย์
ไม่เคยทำแบบนี้ด้วยนะ
อืม
ไม่เคยทำรูปทรงนี้ ทำขึ้นมาให้รูปทรงนี้โดยเฉพาะแล้ว เดี๋ยวเราจะต่อโค้ด และรันเลขเลยนะตะกรุดชุดเนี่ย
ต่อโค้ดละเลขด้วย
แต่เราจะต่อโค้ดและรันเลขให้เป็นเฉพาะในรายการเลยต่อไปในวันหน้าจะมีอยู่ในรายการประกวดด้วย
อืม อาจารย์อย่างนี้จะมีใบฝอยไหมครับ
ใบฝอยก็ได้นะถ้าจะเอาใบฝอยเดี๋ยวพิมพ์ให้
แต่จริงๆของอาจารย์ประคองแค่อรหังอรหังอรหังอย่างเดียวอาจารย์
ถ้าอยากได้ใบฝอยเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ให้กูรู้มึงอยากได้คาถา
เดี๋ยวอาจารย์นะฮะ <laughs>
<laughs> อันนี้คือสุดยอดแล้วนอกจากเรื่องยันเสน่ห์เนี่ยอันนี้จะใส่ยันเสน่ห์กับยันยันเงิน
อืมเงินเงิน
เรียกเงินมีสองค่า
เรียกเงิน
ก็คือนอกจากมีเมตตามหานิยมเสน่ห์แล้วยังมีโชคลาภด้วย
โอ้สุดยอดเลย
ในอันเดียว
อืม
ปกติเนี่ยทองสตาโลหะเราต้องเช่าไม่ต่ำกว่าสามพันนะ
ถูก
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเนื้อทองสตาโลหะเราเนี่ยต้องเช่าไม่ต่ำกว่าสามพันแต่อันนี้นี่ถือเป็นของสุดยอดโดยผ่านมืออาจารย์ประคองและเราเข้างานไหว้ครูเราด้วย
ครับ
เราผ่านพิธีงานไหว้ครูเรามาแล้วด้วย
ค่ะ
ครับ
อ่านะ
นั่นสิ
อาจารย์พกยังไงพกยังไง
สูงได้ต่ำได้ได้หมด
อืม
ใครมันเป็นอย่างนี้แล้วทำแบบมึงก็ได้ทำเป็นที่คาดมือก็ได้เดี๋ยวให้
อ่า
อ่าออกในรายการดูก็ได้จะทำเป็นที่คาดมือก็ได้ร้อนเอวก็ได้
มันคนละเนื้อกันอาจารย์ของผมไม่กล้าโชว์อะ
ใส่คอก็ได้ฮะ
<laughs>
ฮะแต่นั้นไม่แรงเท่านี้นะวิธีการของวิชามอญนะกลับมาเรื่องมอญก่อน
ครับ
มอญเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเผยแพร่วิชามอญเนี่ย เรากะว่าเอาทุกอย่างให้พร้อมแล้วค่อยเผยแพร่ตะกรุดได้อยู่กับมือเรานานมากนะ
ครับ
แต่เหตุที่เพิ่งออกให้เนี่ยเพราะว่า เราผ่านงานไหว้ครูเราก่อน
อืม
อ่าก็คือให้ผ่านงานไหว้ครูเพราะตอนเราไหว้ครูเราก็ไหว้ปู่วรด้วย
ใช่
อยู่แล้วเพราะว่าปู่วรเคยมาที่บ้าน อ่าแล้วก็มีความสนิทสนมกับ อากงเราพอสมควรเลย
อืม
อ่าเป็นการส่วนตัวเพราะแกมาที่บ้านบ่อย
อืม
วิชาวิชาสายมอญเนี่ย เป็นวิชาเสน่ห์ที่รักษายากถ้าโดนแล้วนะ
โดนแล้วรักษายากอาจารย์
โดนแล้วรักษายากมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ของที่เป็นสุดยอดเนี่ยณวันนี้เอาตะกรุดมอญปราบเมียก่อน
สามารถเช่าบูชาได้ที่ ไลน์ แอดมันตระสยาม หรือช่องทาง เฟซบุ๊ก รายการมันตระสยาม ตามที่อยู่ด้านล่างนะคะ หมวยยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ
หมวยคอนเฟิร์มเลยค่ะ